อะไรวะ
เราก็ขี่มาแต่บ้านดีๆเลย มาแต่
มันเป็นเสียงอย่างนี้ครับสตาร์ทอะ เหมือนไดมันไม่ขบ เหมือนไดสตาร์ทกับตัวฟันมันไม่ขบ ไม่รู้นะครับเดี๋ยว ประมาณนี้ครับ
ครับ สาเหตุที่เกิดนะครับก็คือ ลิ้มจานไฟแตกนะครับ สามารถเข้าศูนย์ได้เลยนะครับ ราคาก็ไม่แพงนะครับผม ใครที่อยู่ใกล้บ้านก็เข้าศูนย์นะครับผม อาการไม่ได้ร้ายแรงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ขอบคุณที่รับชมและติดตามครับ